สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชม เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับผมหรือว่าไฉ่ชิงเอี้ยนะครับที่คนจีนเขาเรียกกันนะครับ นี่นะครับ ก็ตามหน้ากล่องกันเลยนะครับ ก็จะมีคำว่าพระมหาโพธิสัตว์นะครับ อวโลกิเตศวรนะครับ เห็นไหมฮะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ หรือปี สองพันแปด นี่เขาก็วงเล็บมานะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ จัดสร้างโดยมูลนิธิมูลนิธินะครับ จีเต็กลิ้มนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ โอ้ก็ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ลิ้นพันกันเป็นนิดนึงนะครับผม โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเปิดชมกันเลยดีกว่า นี่นะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ นี่นะครับ ไฉ่ชิงเอี้ยนะครับ ของจังหวัดนครนายกนะครับ ผมนี่ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะก็เป็นรูปแบบ เอ่อผมขอเรียกเป็นรูปแบบจตุคามแล้วกันนะฮะ นี่นะครับเพราะออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยประมาณเนี่ยฮะก็ตอนนั้นก็จะเป็นช่วงของจตุคามนะฮะจตุคามฮิตๆเลยนะครับ อ่าไม่ว่าสำนักไหนวัดไหนเขาก็จะออกมารูปแบบอย่างนี้หมดเลยนะครับอ่าคล้ายๆขนมคุกกี้แบบนี้นะครับ <laughs> ก็ขำๆนะขออภัยนะครับ โอเคครับอ่าเรามาชมกันเลยดีกว่า ตรงกลางก็จะเป็นเทพเจ้านะครับ อ่าแห่งโชคลาภนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะตรงนี้ก็จะมีคำว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ นี่นะครับ พระอธิบดีนะครับ เศรษฐี อ่า ยุคแปดแล้วฮะขอลงกล้องเลยดีกว่าครับ อ่า ยุคแปดนะครับเนื้อก็จะออกสีชมพูหน่อยนะฮะ ชมพูชมพูส้มส้มชมพูอ่อนๆนะฮะ นี่นะครับ ดูมวลสารนะฮะ นี่ไฉ่ชิงเอี้ยนะฮะตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่เทพเจ้าแห่งโชคลาภ นี่นะครับ <coughs> สำหรับด้านหน้าก็สวยงามมากๆเลยนะฮะ นี่ฮะก็ หนานะครับสำหรับตัว องค์ วัตถุมงคลนี่นะครับ หนามากๆเลยนะครับ อ่าสำหรับด้านหลังนะครับ ที่สำคัญด้านหลังนะครับ ก็จะมีรัน โค้ดรันตัวเลขมานะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่มีเป็นตัวเลขนะครับสองแปดศูนย์แปดอย่างนี้นะฮะ รันเบอร์มานะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยสิบสองนักษัตรนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็น คล้ายๆลายนกนะฮะตรงนี้นะครับ ก็จะมียันรอบเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับ อ่าพระ ของ มูลนิธินะครับ จังหวัดนครนายกนี้ จากที่ผมทราบข้อมูลมานะครับ สร้างจำนวนสร้างน้อยมากๆนะครับ อ่า ประมาณ สามพัน ได้นะ สามพัน องค์ได้นะครับ นี่นะฮะ และจากข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ ก็คือว่าทางมูลนิธินี่ก็มีคนไปไหว้นะครับ อ่า เยอะเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม อ่า สำหรับข้อมูลตรงนี้ผมก็หายังไม่ค่อยชัดนะครับ ก็พูดติดๆขัดๆนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจะลานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ